อีกสักฉบับหนึงนะคุณหมอครับ
อีกฉบับหนึ่งนะคะมีคำถามของคุณผู้หญิงอีกค่ะ
ครับ
บอกว่ากังวลเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่อาจจะมีอย่างเช่นเรื่องมะเร็งเต้านมนะคะ
เออนี่น่าเป็นห่วง
ว่ามาจากสาเหตุอะไรจะป้องกันได้หรือไม่ แล้วใครที่เสี่ยงการเป็นมะเร็งเต้านมจะมีวิธีสังเกตได้อย่างไรว่าเป็นหรือไม่เป็นนะคะ
ค่ะคุณหมอต้องค่ะก็มะเร็งเต้านมนี้ก็เหมือนมะเร็งทุกชนิดจริงๆแล้วไม่ทราบสาเหตุ
อืม
แต่เพราะว่าคุณผู้หญิงที่เสี่ยงต่อเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยมีอยู่ 2-3 อย่างนะคะที่หนึ่งก็คือประวัติทางพันธุกรรม คุณพ่อคุณแม่พี่น้องเป็นมะเร็งเต้านมตัวเองก็เป็นคุณพ่อก็อาจจะเป็นได้นะคะมะเร็ง
ในครอบครัวมีใครเป็น
อ๋อเหรอฮะ
เต้านม ผู้ชายก็เป็นได้นะคะก็จะเสี่ยงนะคะประเด็นที่2ก็คือมีฮอร์โมนสูงในร่างกายหรือรับฮอร์โมนเข้าไปฮอร์โมนนี่จะเป็นตัวกระตุ้นทำให้เต้านมมีการเจริญเติบโตค่ะการรับฮอร์โมนเข้าไปเช่นการกินยาคุมกำเนิดนานๆหรือการกินยาหลังที่หมดประจำเดือนแล้วนะคะ
อืม
อันนี้ก็จะมีส่วนที่ทำหรือบางคนนี่ฮอร์โมนจากธรรมชาติเขาเยอะ บางคนนี่ถามว่าทราบได้ไงว่าฮอร์โมนเขาเยอะก็เช่นว่าเขามีประจำเดือนเร็ว10 ปี 11 ปีมีแล้วแล้วก็ยังไม่ยอมหมดประจำเดือน55ก็ยังไม่หมดนะคะหรือแต่งงานช้ามีลูกช้ามีลูกช้านี่ฮอร์โมนก็เยอะนะคะมีลูกหลัง30 ปีเหล่านี้เป็นสาเหตุที่เป็นอัตราเสี่ยงของการเกิดมะเร็งเต้านม
อ๋อทำให้เกิดมะเร็ง
นอกจากนั้นตอนนี้ที่เขาสนใจมากก็คือไลฟ์สไตล์ค่ะคุณฮาร์ทค่ะ วิถีชีวิตค่ะ
วิถีชี วิถีชีวิต
วิถีชีวิตที่ทำให้ร่างกายอ้วนรับประทานอาหารไขมันสูงนะคะไม่ออกกำลังกายมีมลภาวะในชีวิตมากความเครียดสูบบุหรี่ดื่มเหล้าเที่ยวกลางคืน
โอ้
นะคะหรือว่าทำงานกลางคืนอันนี้เสี่ยงต่อเป็นมะเร็งเต้านมค่ะ
อัตราในคนไทยนี่พบบ่อยสักขนาดไหนคะมะเร็งเต้านมสำหรับผู้หญิงไทยเนี่ยค่ะ
ค่ะ คือมะเร็งเต้านมนี่เป็นมะเร็งที่พบได้มากเป็นอันดับ2อันดับ3แต่แสนหนึ่งก็ประมาณ300นะคะก็คือจริงๆแล้วก็ดูไม่ค่อย
แสนหนึ่งประมาณ
300 ในแสนคนโอ้ย
เยอะนะคะ
0.3%
มันก็เยอะเหมือนกันนะคือหมายถึงว่ามันเป็นโรคที่ค่อนข้าง เป็นแล้วมันส่วนใหญ่มันจะตรวจพบจริงๆตรวจพบได้แต่ส่วนใหญ่ถ้าไม่ตรวจพบโดยเร็วมันจะค่อนข้างเป็นอันตรายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือมะเร็งเต้านมนี่ก็เป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่ง
อืม
คือมะเร็งที่พบมากในคุณผู้หญิงก็เป็นมะเร็งปากมดลูก
ค่ะ
แต่ยังไม่ใช่สาเหตุการตายอันดับหนึ่งนะคะมะเร็งเต้านมนี่เป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่งค่ะ
อืม
อืมเอาละครับ
งั้นจะต้อง
คุณผู้หญิงยังจะถามต่อใช่ไหมคะว่า
มีวิธีการอะไรไหมคะเพราะว่ารู้สึกว่ามีโอกาสครั้งหนึ่งอ่านงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่นเขาจะพูดถึงอาหารญี่ปุ่นตัวหนึ่งเป็นซุปที่พวกเราอาจจะคนไทยก็คุ้นกันมิโซะซุปเนี่ยนะคะแล้วเขาบอกว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยดื่ม
ค่ะ
ไม่ใช่ดื่ม
ดื่มมิโซะซุปซุปเต้าเจี้ยวซุปเต้าหู้เนี่ยนะฮะ
อ๋อ ใช่ใช่เป็นประจำแล้วเขาบอกว่าอัตราการเกิดมะเร็งเต้านมเนี่ยจะต่ำลง
ค่ะ
จะเป็นไปได้ไหมคะ
จริงไหมฮะ
จริงค่ะอันนี้เป็นการวิจัยที่มีมานานแล้วเพราะว่าคน
เหรอฮะ
อืม
ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นมะเร็งเต้านมค่อนข้างต่ำนะคะเมื่อเทียบกับคนทั่วๆไปในโลกนะคะ
อ๋อ ครับ
พบว่าการวิจัยพบว่าถั่วเหลืองหรือผลิตภัณฑ์ถั่วเหลือง
ค่ะ
รวมทั้งปลาทะเลทั้งสาหร่ายที่คนญี่ปุ่นชอบรับประทานเนี่ยจะมีสารต้านมะเร็งนะคะเป็นสารพวกไอโซฟลาวานอยด์หรือลิกแนน
อ๋อ
นะคะต้านมะเร็งได้และคนญี่ปุ่นเองเมื่ออพยพไปอยู่อเมริการับประทานอาหารที่มีไขมันสูงปรากฏว่ามีมะเร็งเต้านมสูง นะคะขณะที่อยู่ในญี่ปุ่นเองมะเร็งเต้านมต่ำ
เพราะว่า อ๋อ
ฉะนั้นก็เชื่อว่าอาหารเหล่านี้เช่นอาหารจากผลิตภัณฑ์ถั่วเหลืองนะคะสาหร่ายหรือว่าพืชผักผลไม้หลายอย่างนะคะสามารถป้องกันมะเร็งเต้านมได้ นะคะ
ไลฟ์สไตล์
แล้วก็คุณผู้หญิงถามว่าใครที่เป็นเสี่ยงต่อเป็นมะเร็งเต้านมก็คุณผู้หญิงทุกคนที่มีเต้านมเสี่ยงต่อเป็นมะเร็งเต้านมหมด เพราะว่าจริงๆแล้ว
แล้วผู้ชายที่ไปเสริมเต้านมอันนี้มีเสี่ยงไหม
ก็มีส่วนค่ะผู้ชายที่รับประทานฮอร์โมนเพื่อให้เต้านมใหญ่
อ๋อนี่ก็เสี่ยงเหมือนกันอ๋อ
ก็เสี่ยงค่ะเพราะจริงๆแม้ว่าเราจะทราบปัจจัยเสี่ยงว่าเอาเกี่ยวกับฮอร์โมนนะคะเกี่ยวกับพันธุกรรมแต่เราทายไม่ได้ค่ะว่าใครจะเป็นมะเร็งเต้านมและเป็นตอนอายุเท่าไหร่ฉะนั้นคุณผู้หญิงทุกคนที่มีเต้านมก็ถือว่าเสี่ยงต่อเป็นมะเร็งเต้านม
ครับ ครับ
และบางประเทศนี่เขามีกฎหมายว่าคุณผู้หญิงจะต้องตรวจเต้านมด้วยตัวเอง หรือว่าให้คุณหมอตรวจทุกปีนะคะ
ครับครับ